สวัสดีครับ เศรษฐีพระบ้าน สวัสดีกับเช้าวันเสาร์ที่สิบหกนะ เมื่อคืนลอยกระทงนะ เมื่อวานลอยกระทง นี้วันเสาร์ที่สิบหกนะครับ ก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดนะครับ อี พี ที่เจ็ดที่แบ่งปันพระสมเด็จเก่าๆ เนื้อหาสวยงามมากเก่า ขอบคุณที่อุดหนุนเมื่อวานนี้ครับ หมดเกลี้ยงเลยนะครับ เมื่อวานนี้โทรเข้ามา เมื่อเช้านี้ยังไม่ทัน ตีห้าก็ไม่ทันนะครับ ไม่ทัน เพราะฉะนั้นกดติดตามผมไว้นะครับ กดติดตามผมไว้ในช่องนะครับ นี่กดติดตามตรงไหน เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ
ตลิ่ง ใช่ไหม อ่าใช่ แต่น้ำเราไม่มีนะไม่เต็มตลิ่งเลยนะ
นี่ เห็นไหม คลิปผมเมื่อวานนี้นะครับ อี พี ที่หกไม่เหลือนะครับ หมดนะครับ นี่ กดติดตาม กดติดตามตรงนี้นะครับ เนี่ย
กาแฟครับเช้าเช้า
กดติดตามตรงนี้เนี่ยที่ ที่นะช่องเศรษฐีพระเครื่องนี่เห็นไหมครับ
นี่กาแฟดำมัน
เศรษฐีพระเครื่องเนี่ย นี่ก็
กินเข้าไปแล้วมันตามันปี๊ดเลยนะ
เนี่ยเขาจะเขียนว่าติดตามเนี่ยกดติดตามตรงนี้
ปี๊ดเลยนะ
อ่า ให้เป็นรูปกระดิ่งอย่างนี้นะครับ
ก็
ก็จะได้ดูคลิปทุกวันคราวนี้
อ่าวันนี้วันศุกร์นะครับ สวัสดีนะครับกับเศรษฐีพระเครื่อง
จะได้ทันนะจะได้ทันนะครับ เข้าใจนะ นี่เข้าใจนะครับ นี่ตรงกันเนาะ พอดีโทรมาไม่ทันก็มีนะ ผมก็ <laughs> มีน้อยอะ มัน มันพระ พระสวยมีน้อย พระสวยมีน้อย <coughs> พระสวยมีน้อย พระเดิมมีน้อยนะ ก็เอาให้ทันนะครับ กดติดตามกัน กดติดตามกัน เพิ่งเป็น อี พี ที่หก วันนี้ อี พี ที่เจ็ดนะ ของม้วนที่หกนี่ไม่เหลือละ อันนี้ อี พี ที่เจ็ด มา มีพอสมควร มีสมควร เดี๋ยวมาแบ่งกันตามรายการตามหมายเลขเหมือนเดิม ห้าร้อย บาท มีโอนมีปลายทางนะครับ มา รายการที่หนึ่ง นี่เนื้อแห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่พระ นี่สวยงามมากนะครับ พิมพ์ทรงมีสังกติเห็นไหมครับ นี่ดูนะครับ ดูที่เนื้อ ดูที่เนื้อ ดูที่เนื้อหาพระนะครับ แห้งแกร่งเก่า นี่ แห้งแกร่งเก่ามากเลยนะครับ นี่ดูนะครับ โอ้โห สุดๆ มีสังกติด้วยไหมครับ สวยงาม เกตเอียง เห็นไหมครับ ดูซุ้ม ดูเนื้อหานะ ความแห้งความเก่าอายุอานามได้นะ อย่างนี้ดูดิครับ อายุอานามได้นะ อย่างนี้นะ ชัดเจนนะครับ ชัดเจน เราเน้นความเก่านะ เราเน้นความเก่าพิมพ์ทรง เห็นไหมครับ พิมพ์ทรงความเก่าซุ้มเซิม เห็นไหม ม้วนเข้าไปเนื้อหามวลสารจัดชัดเจนดูเนื้อเลยครับ อื้อหือ มันเลยนะครับ ดูแห้งๆนะ ดูแห้งๆนะ แต่ส่องแล้วมันๆ เห็นไหมครับ นี่คือมิติขององค์พระนะ นี่สวยงามมาก นี่สวยงามมาก มีสังกติชัดเจนนะ นี่ผลเป็นผมหู ศีรษะท่านเป็น อ่า มะตูม มะตูมแหละที่เขาเรียกกันนะ นี่เนื้อหาชัดเจนนะครับ ชัดเจน แห้งแกร่งเกล่ามาก มวลสารจัด รายการที่หนึ่ง ติดตามรายการนะครับ ติดตามรายการ นี่ เบอร์โทรช่องทางการติดต่อผมอยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ข้างล่าง นี่นี่นี่ เบอร์โทรข้างล่าง เออ ให้เห็นเบอร์โทรด้วย นี่นี่เลยนะครับเบอร์โทรนะกับ ไอ ดี ไลน์นะข้างล่างนะครับปิดตามรายการนี่รายการที่หนึ่งนะ สวยงามมากแห้งแกร่งเก่าชัดเจนนะรายการที่หนึ่งครับเดี๋ยวปิดตามรายการไปเลยนะครับไล่ให้เร็วเลยนะครับนี่รายการที่สองครับนี่โอ้โหดูผิวพรรณเนื้อหาพระครับชัดเจนไหม ความแห้งความเก่านะ ชัดเจนนะครับชัดเจนเลยนะครับนี่ยุบย่นแยกนี่สุดยอดเลยนะครับอย่างนี้ถือว่าผิวพรรณนี่เนื้อตัวพระ นี่พิมพ์ทรงมวลทรงมวลสารจัดชัดเจนนะความแห้งความเก่านะ นี่รอยยุบรอยย่นเนาะนี่ชัดเจนเลยนะครับนี่ชัดเจนเลยนะครับ รายการที่สอง ปิดตามรายการเลยนะครับห้าร้อยบาททุกรายการนะครับมีโอนมีปลายทางนะครับเบอร์โทรช่องทางการติดต่อผมนี่แหละอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างนี่ เอามาโชว์หน่อยเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นี่ โชว์เลยโชว์เลยนี่เลยนะโชว์เลยโชว์เลยจะได้ชัดเจนกันนี่อ้าว นี่เลย รายการที่สามครับ นี่โอ้โหเป็นไงครับ พิมพ์ใหญ่นะเนื้อหาแห้งเก่ามากลักลอกออกเป็นก้อนๆนะ นี่เลยความชัดเจนนะครับ เออ อ่ะผมซูมถึงดาวอังคารเลยจะได้ดูความชัดเจนกัน นี่ รายการที่สามนะครับความแห้งความเก่าเป็นไงครับมวลสารจัดชัดเจน นี่เลยนะครับ นี่พิมพ์ทรงเนื้อหา นี่อันนี้พิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่นะ สวยงามมากนะครับ นี่เลย รายการที่สามครับ รายการที่สี่ครับนี่ อันนี้พิมพ์พระประธานนะใหญ่ๆอย่างนี้นะครับพิมพ์พระประธาน ดูความแห้งนะดูความเก่านะครับ ชัดเจนเลยนะครับชัดเจนเลยนะครับนี่ดูนะ โอ้โห แห้งแกร่งเก่าอย่างนี้นะครับชัดเจน นี่พิมพ์พระประธานนะครับพิมพ์พระประธาน นี่เลย โอ้โห สุดๆนะ นี่ รายการที่สามครับรายการที่สี่ครับมาเรามาดูพระเก่าๆกันเป็นพระเก่าพระเก็บนะของอาจารย์ท่านหนึ่งนะนี่ที่ผมนับถือแหละท่านให้มาแบ่งปันกันในราคาห้าร้อยบาทนะ ห้าร้อยบาทเอื้อมถึงกันจับต้องได้นะเอาสมบัติผัดกันชม นี่ความแห้งความเก่ามวลสารจัดชัดเจนนะครับนี่พิมพ์ทรงองค์พระ นี่เลยนะครับ เกศนี่คมมากเลยเห็นไหมครับเป็นสันขึ้นมาเลยนะเห็นไหม คมมากเลยนะ นี่เลยนะครับ ดูเนื้อหาพระนะมวลทรงมวลสารความมันความฉ่ำ นี่ขององค์พระนะ นี่เลยนะครับชัดเจนนะครับ นี่ พระต้องได้นะอายุอานามร้อยกว่าปีนี่พระต้องแห้งต้องเก่านะดูเกศคมมากเลยนะ เห็นไหมครับเกศคมมากเลยนะครับ นี่ อ่ะห้าครับรายการที่ห้าปิดตามรายการเลยนะครับ รายการที่หกครับนี่ อันนี้เป็นพิมพ์ลุงพุทธนะ นี่สวยงามมากเลยลักเลิกลอกหมดแล้วเห็นไหมครับ นี่ความแห้งความเก่านี่พิมพ์ลุงพุทธนะพิมพ์ลุงพุทธนะครับ นี่ชัดเจน นี่ชัดเจนเลยนะครับ รายการที่หกครับ รายการที่เจ็ดครับ นี่พิมพ์ลุงพุทธนะ ดูนะความแห้งความเก่าลักนี่ลอกแล้วนะครับเนื้อหาพระนี่แห้งแกร่งเก่ามากนี่เลยเอาชัดเจนเลยนะครับเอาชัดเจนวันนี้มีแบ่งปันพอสมควรนะพอสมควรนะรู้สึกจะสามสิบกว่ารายการเลยนะ อ่ะเลือกดูกันนะครับปิดก่อนได้ก่อนเอาให้ทันเอาให้ทัน เอาให้ทันได้พร้อมกรอบกันน้ำอย่างนี้เลยนะครับได้พร้อมกรอบกันน้ำอย่างนี้เลยนะครับนี่เลยไม่ต้องไปเสียตังค์เลี่ยมอีกนะครับสวยงามมากเห็นไหมครับเนื้อพระนี่สัดส่วนพระองค์พระผิวพรรณเนื้อหานี่ชัดเจน รายการที่เจ็ดครับ <coughs> รายการที่แปดครับนี่ โอ้โหเป็นไงครับ สวยงามนะครับสวยงามมาก นี่เลยเน้นแห้งๆเน้นแกร่งๆเน้นเก่าๆนะมวลสารจัดๆนะพิมพ์ทรงชัดเจนนะครับดูนะครับความมันความฉ่ำขององค์พระนี่ นี่ชัดเจนเลยสังกติเห็นไหมครับนี่สวยงามมากนะครับ รายการที่แปดครับ รายการที่เก้าครับ นี่อันนี้เป็นฐานแซมนะฐานแซมนะครับดูนะคราบกรุเห็นไหมครับ นี่ฐานแซมขึ้นมานะดูกรุนะครับเป็นคราบเลยนะครับ นี่ชัดเจนนะครับ ดูนะครับเนื้อหาเก่ามาก นี่รายการที่เก้าครับ เอาให้เร็วเลยนะปิดให้เร็วเดี๋ยวไล่ให้เร็วเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูกันนานนะ ดูภาพเพิ่มเติมก็เพิ่มไลน์เพิ่ม ไอ ดี นะเนี่ยเบอร์โทรนะครับกับ ไอ ดี ไลน์นะเพิ่มได้เลยนะครับกดติดตามช่องไว้ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดนะ อี พี ที่เจ็ดนะ เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์นี่ครับสาม แปด แปด ห้านะ ไอ ดี ไลน์ผมนี่ไง ไอ ดี ไลน์นะ A A A P P ห้า สาม เก้า เก้า A A นะ นี่คือ ไอ ดี ไลน์นะ ไอ ดี ไลน์ อ่ะรายการที่สิบนะครับดูเนื้อฟูมากเลยนะครับนี่เนื้อฟู นี่พิมพ์พระประธานนะเนื้อฟูอย่างนี้เลยนะครับ นี่เลยหนึกนุ่มเนื้อหนึกนุ่มนะฟูหนึกนุ่มเลยนะครับนี่มวลสารชัดเจนนะครับ รายการที่สิบครับนี่เลย ทุกรายการกรอบกันน้ำนะครับกรอบกันน้ำหมดเลย มารายการที่สิบเอ็ดครับนี่ ดูนะ เนื้อหาสวยงามมากเลยนะครับ นี่ รายการที่สิบเอ็ดครับ ชัดเจนนะครับชัดเจนนะเดี๋ยวให้ภาพมันฟ้องเลยนะ นี่โอ้โหพิมพ์นี้นะสวยงามมากนะครับเนี่ยดูเนื้อหานะแห้งแกร่งเก่านะ ดูพื้นนะครับยุบ ยุบลงไปเนี่ยนี่แห้ง แห้งแกร่งเก่ามากเลยนะครับนี่ชัดเจนนะครับชัดเจน นี่เหมาะดูขอบนะครับขอบนี่มนเลยนะครับขอบนี่มนเลยไม่มีเหลี่ยมแล้วนะครับนี่ชัดเจนเลยเห็นไหมครับเนื้อหา นี่ชัดเจนเลย เก่า รายการที่สิบสองครับ สิบสามครับสิบสามเป็นเกศชโยนะ ดูนะครับดูเนื้อหานะครับมวลสารนี่สุดยอดเลยหกชั้นนะ หกชั้นนะครับนี่เป็นเกศชโยหกชั้นนิยมเลยนะครับสวยงามมาก นี่เลยชัดเจนนะครับ นี่ รายการที่สิบสามครับ สิบสี่ครับสิบสี่ก็เป็นเกศชโยนะเนื้อหานี่แห้งแกร่งเก่ามากเลยมวลสารนี่จัดเห็นไหมครับเป็นเกศชโยนะครับนี่เป็นเกศชโยนะ นี่อ่างทอง นี่วัดเกศชโยนะหกชั้นนิยมนะครับหกชั้นนิยม นี่เลยสวยงามมากสวยงามมากชัดเจน นี่เลยชัดเจน แห้งแกร่งเก่าแล้วก็สวยงาม เป็นเกศชโยหกชั้นนิยมนะครับนี่ ดูดิเม็ดมวลทรงมวลสารชัดเจนนะครับรายการที่สิบสี่ครับ สิบห้าครับ นี่เลยนะครับนี่ โอ้โหดูความเก่านะ นี่ดูคราบดูดูดูแคนดูกงดูคราบนะ นี่ดูคราบกรุคราบเก่านะ ชัดเจนมากนะครับชัดเจนมากนี่เลย นี่ชัดเจนมากนะครับ รายการที่สิบห้าครับนี่เลยนะครับสิบห้านะครับ นี่ รายการที่สิบหกครับ ดูนะครับความแห้งความเก่านะครับชัดเจนนะครับ นี่ดูคราบกรุนะครับนี่โอ้โหชัดเจนมากเลยนะครับความเก่า นี่เป็นบางขุนพรหมนะครับเป็นบางขุนพรหมนะครับความแห้งความเก่าคราบกรุนะ ชัดเจนนะอย่างนี้สวยมากเลยนะครับผมบอกเลยเลยว่าสวยมากนะครับนี่ สวยมากเลยนะครับ นี่รายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบเจ็ดครับนี่อันนี้เป็นปกโพนะ ปกโพ นี่ปกโพนะครับนี่เลยนะครับนี่ปกโพนะมีตาด้วยข้างหลังนะครับเป็นปกโพบางขุนพรหมนะครับ นี่เลยชัดเจนนะครับ นี่ชัดเจนนะครับ อ่ะรายการที่สิบเจ็ดครับนี่เลยนะครับ นี่เลยสิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบแปดครับ โอ้โหดูผิวพรรณเนื้อหาพระนะครับยุบย่นแยกแห้งแก่งเก่า ชัดเจนมากนะครับสวยงามมากนะครับความแห้งความเก่าเนี่ย เนี่ยสวยงามมวลสารจัดชัดเจนด้วยนะครับ นี่เลยโอ้นี่เลยนะครับนี่ นี่เลยนะครับ นี่ชัดเจนมากชัดเจน รายการที่สิบแปดครับ นี่เลยนะครับสวยงามนะครับเอาตามภาพเลยเอาตามภาพเลยนะครับ นี่ช่องทางการติดต่อข้างล่างนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์นะครับนี่ รายการละห้าร้อยบาทมีโอนมีปลายทางนะครับนี่มา รายการที่สิบเก้าครับนี่อันนี้เป็นพิมพ์สั่งพิมพ์พิมพ์ใหญ่นะมีหน้ามีตา นี่เป็นพิมพ์สุโขทัยนะสมเด็จสุโขทัยนะสมเด็จเป็นพิมพ์สุโขทัยนะที่เขาเรียกพิมพ์สุโขทัยที่มีหน้ามีตา เนื้อแห้งแกร่งเก่ามากเลยนะครับชัดเจนนะครับชัดเจน นี่ สวยงามรายการที่สิบเก้าครับ นี่เลยนะครับดูเนื้อพระมีสังกตงสังกติชัดเจนนะ มีตามีปากมีจมูกด้วยเขาเรียกพิมพ์มีหน้ามีตานะพิมพ์มีหน้ามีตานะเนื้อนี่แห้งแกร่งเก่ามากนะครับชัดเจน นี่เลยหายากนะอย่างนี้มีหน้ามีตานี่หายาก รายการที่สิบเก้าครับ รายการที่ยี่สิบครับนี่เห็นไหมครับพิมพ์มีหน้ามีตานะมีสององค์นะครับดู นี่ดูที่ผิวพรรณเนื้อหานะครับ ชัดเจนนะแห้งแก่งเก่ามากเลยนะครับนี่ชัดเจน ชัดเจนมากนี่เลยนะครับ นี่อ่ะรายการที่ยี่สิบครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับนี่ ดูผิวพรรณเนื้อหานะครับพระนี่แห้ง ยุบย่นแยกนี่เลยนะครับเก่ามากนะครับ นี่มันแต่เก่านะครับดูนะครับผิวพรรณพิมพ์ทรงเกศทะลุซุ้มเกศเอียงนะ นี่ ลายงาสวยงามมากนะครับความแห้งความเก่าชัดเจนนะครับชัดเจน นี่เลย รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับนี่ขอบนี่มุนหมดแล้วนะไม่มีเหลี่ยมแล้วนะครับนี่เลย รายการที่ยี่สิบสองครับ นี่โอ้โห เอียงนะเกตเอียงซ้ายนะครับนะครับเกตเอียงซ้ายของพระนะ แล้วดูเนื้อหาพระนี่ครับแห้ง แห้งแกร่งแล้วก็เก่านี่เลยถึงยุคครับอย่างนี้ถึงยุคนะครับอายุอานามร้อยกว่าปีต้องอย่างนี้นะพระต้องแห้งๆเก่าๆอย่างนี้นะครับ นี่ สุดยอดเลยนะครับนะครับชัดเจน ชัดเจนนะครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ นี่ รายการที่ยี่สิบสามครับนี่องค์นี้โอ้โห สวยงามมากนะเนื้อหานะครับความเก่านะ ความเก่านะอายุอานามนี่ร้อยกว่าปีต้องอย่างนี้นะความเก่าความแห้งชัดเจนนะครับ ความเก่าความแห้งชัดเจนนี่เลยนะครับอย่างนี้โอ้โหถึงยุคครับถึงยุคอย่างนี้มีชัยมีชัยไปกว่าครึ่งนี่นะครับ นี่ความชัดเจนได้ความเก่าได้นะครับ ดูผิวพรรณนะครับดูผิวพรรณนะ นี่ สวยงาม รายการที่ยี่สิบสามครับติดตามรายการนะครับติดตามรายการรายการละห้าร้อยบาทเบอร์โทรช่องทางการติดต่อข้างล่างนะ ไอ ดี ไลน์ก็ได้โทรก็ได้มีโอนมีปลายทางนะครับมีโอนมีปลายทาง รายการที่ยี่สิบสี่ครับนี่ดูองค์นี้นะแห้งมากนะครับผิวพรรณ ผมชอบนะเนื้อหาพระเก่าๆแห้งๆอย่างนี้คืออายุอานามได้ไง นี่ไม่ใช่ใหม่ๆเปียกๆอยู่อย่างนี้ก็ไม่ใช่นะดูเดี๋ยวจะส่องดูนะ มีความมันความวาวอยู่ในตัวเห็นไหมครับนี่มองดูดูแห้งๆนะแต่เวลาส่องแล้วฉ่ำๆเห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับนี่ชัดเจน รายการที่ยี่สิบสี่ครับ นี่ติดตามรายการได้เลยนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าครับกดติดตามช่องไว้นะครับจะได้ดูพระกันนะครับจะได้ อ่าเห็นจะได้ทันนะครับว่าเอ้ยแบ่งปันแล้วเหรอออกมาแล้วเหรออะไรอย่างนี้นะครับบางทีนี่โทรมาช้านี่หมดนะเยอะนะวันนี้เป็นสิบสิบท่านเลยนะเมื่อวานนี้ อี พี ที่หกนี้โอ้โห นี่เยอะนะครับนี่ รายการที่ยี่สิบห้าครับ นี่ รายการที่ยี่สิบหกครับ นี่เลยนะครับนี่ความแห้งความเก่านะ ชัดเจนมากเลยนะครับนี่ชัดเจนมากเลย นี่เลยนะครับ ซูมให้ดูแบบจะๆเลยนะชัดเจนนะ ชัดเจนมากเลย นี่ช่องทางการติดต่อข้างล่างนะครับ นี่เนื้อแห้งเนื้อแกร่งเนื้อเก่ามากนะครับ เห็นไหมชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะ เพิ่มลงเพิ่มลายโชว์มา โอ้โห นี่เลยนะครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ นี่ ยี่สิบเจ็ดครับ นี่โอ้โหเป็นไงครับผิวพรรณเนื้อหามวลสารจัดชัดเจนเลยนะ เห็นไหมครับเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาวนะความแห้งความเก่านี่ชัดเจนมากองค์นี้ ชัดเจนนะ นี่เลยนะครับนี่เลยรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ นี่สวยงามมากนะครับพิมพ์ทรงได้เนื้อหาได้แกร่งเขียวเป็นพระเขียวแบบสุดๆ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ นี่ รายการที่ยี่สิบแปดครับ นี่ อันนี้เป็นบางขุนพรหมนะดูเนื้อหานะความเก่า เห็นไหมครับดูคราบกรุนะครับ นี่สวยงามมากเลยนะครับ สวยงามมากเลยนี่เป็นบางขุนพรหมนะพิมพ์เส้นได้นะครับพิมพ์เส้นได้นะครับเนี่ยเป็นบางขุนพรหมนะ เนี่ยตานี่ลอกหมดแล้วนะแห้งแก่งเก่ามากนะครับนี่ดูคราบกรุ นี่เลยนะครับสุดยอดมากสุดยอดมากบางขุนพรหมนะครับบางขุนพรหมนะครับ นี่รายการที่ยี่สิบแปดครับ นี่บางขุนพรหม ยี่สิบเก้าครับ นี่เลยนะครับดูเนื้อนะครับความแห้งความเก่านะ นี่นี่เป็นพิมพ์เจดีนะ พิมพ์เจดีนะดูนะครับเชิญลง นี่ความเก่า ผมเน้นเก่าๆนะ เน้นเนื้อหาเก่าๆมวลสารจัดๆนะ อย่างนี้เลยนะครับนี่ อ่าพิมพ์เจดีนะครับนี่พิมพ์เจดีนะ รายการที่ยี่สิบเก้าครับนี่สวยงามมาก สามสิบครับ สามสิบเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับเป็นบางขุนพรหมนี่พิมพ์เส้นได้นะครับดูคราบกรุคราบเก่านะ ชัดเจนมากเลยนะครับนี่ นี่เลยนะครับ นี่บางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้นะครับรายการที่ สามสิบนี่เลยสวยงามสวยงาม สามสิบเอ็ดครับ นี่พิมพ์ใหญ่นะนี่พิมพ์ใหญ่นะนี่เนื้อหานี่ไงครับ ชัดเจนมากเลยชัดเจนมากความแห้งความเก่าผิวพรรณเนื้อหาพระเนี่ย สวยงามนะครับ นี่เลยนะครับ นี่สามสิบเอ็ดนี่เลยนะครับมา สามสิบสองครับ นี่บางขุนพรหมนะครับเป็นบางขุนพรหมนะครับ นี่ดูคราบกรุนะครับดูคราบกรุนะครับนี่ นี่เนื้อหาอย่างนี้กรุอย่างนี้นี่ชัดเจนเลยนะครับชัดเจนเลยนี่ทาวัดวังขุนพรหมนะครับ นี่เลย ความเก่าความแห้งดูกรุดูคราบนะครับ นี่ อ่ะสามสิบสองครับ สามสิบสามครับพิมพ์สมเด็จนี่มีหน้ามีตานะครับเนี่ยหายากนะพิมพ์อย่างนี้มีหน้ามีตาเนื้อหาเนี่ยแห้งแต่งเก่าอย่างนี้นะครับ ชัดเจนมากชัดเจนมากนะครับนี่ ชัดเจนมาก อ่ะวันนี้มีสามสิบสามรายการ นี่เป็นสมเด็จเก่าๆเป็นสมเด็จเก่าสมเด็จเก็บของอาจารย์ท่านหนึ่งนะสามสิบสอง สามสิบสามรายการรายการละห้าร้อยบาทมีโอนมีปลายทางนะครับช่องทางการติดต่อข้างล่างนะครับผม นี่เลยเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์นะครับนี่แล้วก็กดติดตามช่องไว้จะได้ดูกันจะได้ดูกันนะครับนี่เช้าๆนะช่วงเช้าช่วงเก้าโมงสิบโมงเนี่ยทุกวันนะครับจะออกช่วงนี้นะครับ นี่โอเคสำหรับวันนี้ เลือกได้ตามสบายเลยตามรายการทุกรายการห้าร้อยบาทขอบคุณครับ